ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พระบัญชาสามเณรฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีครับ ที่วัดบึงพระลานชัย พระอารามหลวง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด นายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์นะครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีบัญชาสามเณรเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในวันคล้ายพระราชสมภพ สอง เมษายน ซึ่งพระ พระพรหมวชิระโสพลนะครับ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบ เจ้าอาวาสวัดบึงพระลานชัย พระอารามหลวง นำประกอบพิธีทางพุทธศาสนาครับ สำหรับโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมและความเป็นไทย สำนักงานสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ร่วมกับคณะสงฆ์ตลอดจนพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมกันจัดขึ้น เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน ประชาชน ได้ศึกษาหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา มีจิตสำนึกในคุณงามความดี เป็นคนดีนะครับ รวมถึงเห็นคุณค่าของวัฒนธรรม และประเพณีที่ดีงามของไทยครับ และยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งการปลูกฝังคุณธรรมดังกล่าวนะครับสิซอยให้การปรับเปลี่ยนค่านิยม ให้คนดี มีคุณธรรม จริยธรรม มีวินัย จิตสาธารณะ มีพฤติกรรมที่พึงที่พึงประสงค์นะครับ ส่งผลให้เด็กเยาวชน มีจิตที่เข้มแข็ง เติบโตเป็นพลเมืองที่ดี มีคุณภาพสืบไปครับ